สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผม Mr. Solar นะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ InfoSat Clean Energy นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์แบบ ongrid นะครับผมว่ามันคืออะไรเผื่อพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจที่จะติดตั้งว่าจะควรติดตั้งแบบไหนคุ้มค่าเพียงใดนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับระบบ ongrid ก่อนนะครับ ว่าระบบนี้มันคืออะไรแล้วก็คือระบบที่นำพลังงานจากแสงพระอาทิตย์นะครับแปลงเป็นไฟ DC หรือว่ากระแสตรงนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเชื่อมต่อกับระบบไฟในบ้านนะครับ อุปกรณ์นะครับที่จะติดตั้งกับระบบนี้นะครับจะมี 2 อย่างนะครับผมอย่างแรกนะครับก็คือแผงโซลาร์เซลล์ อย่างที่2นะครับก็คือตัว Microinverter ครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะทำหน้าที่แปลงจากพลังงานแสงพระอาทิตย์นะครับเป็นไฟ DC ส่วนตัว Microinverter นะครับจะแปลงไฟ DC จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับให้เป็นกระแสสลับนะครับเพื่อที่จะเอาไปเชื่อมต่อใช้กับในบ้านนะครับผมสำหรับอุปกรณ์นะครับที่ InfoSat Clean Energy มีนะครับผมตอนนี้ก็จะมี Microinverter นะครับ2รุ่น รุ่นแรกนะครับจะเป็นรุ่น WVC 600 วัตต์ครับผมตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ 2 แผงจะประหยัดค่าไฟได้ประมาณ 450 บาทนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของเดือนนั้นด้วยนะครับผม อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น WVC 1,600 วัตต์ครับผม ตัวนี้นะครับจะสามารถเชื่อมต่อแผงโซลาร์เซลล์ได้ 4 แผง จะสามารถประหยัดค่าไฟได้อยู่ประมาณ 1,200 บาทนะครับต่อเดือน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศของเดือนนั้นด้วยนะครับ ถ้าแดดดีๆแบบนี้ทั้งเดือนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ 1,200 บาท ทีนี้นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับจะมี 4 รุ่น รุ่นแรกนะครับจะเป็น Poly 340 วัตต์ นะครับแบบ Half Cell อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น 340 วัตต์แบบ Full Cell แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น 400 วัตต์แบบ Half Cell แล้วก็จะเป็นรุ่น Mono 450 วัตต์แบบ Half Cell ครับผมสำหรับการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกัน ก่อนอื่นนะครับให้นำสายนะครับมาเชื่อมต่อกับหัว MC4 แบบนี้นะครับ ทั้ง 2 เส้นนะครับ ทั้งขั้วบวกขั้วลบนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเข้าหัวแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็นำมาเชื่อมต่อกับแผงได้เลยนะครับ ที่แผงจะมีสายขั้วบวกกับขั้วลบแบบนี้นะครับ ออกมาขั้วบวกเราก็เอาเข้าขั้วบวกแบบนี้นะครับขั้วลบเราก็มาเชื่อมต่อกับขั้วลบแบบนี้นะครับ สายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็มาเสียบกับตัว Microinverter นะครับผมสำหรับการต่อตัว Microinverter เข้าไฟบ้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเสียบไฟบ้านเข้ากับตัว Microinverter ก่อนนะครับ แต่ก่อนเสียบนะครับ รบกวน วัดไฟก่อนนะครับ ว่าได้ 220 หรือเปล่านะครับ อันนี้คือวัดมาแล้วนะครับ เราก็มาเสียบเข้าที่พอร์ตนี้เลยนะครับ AC output เราก็เอาไฟบ้านมาเสียบเข้าพอร์ตนี้เลย ตัว Microinverter นะครับจะมีบอกอยู่นะครับว่าอันไหนขั้วบวกอันไหนขั้วลบนะครับ เราก็มาต่อให้ถูกตาม ที่มันบอกไว้นะครับตัวนี้ขั้วบวกเราก็เสียบเข้าไปเลย อันนี้ขั้วลบนะครับ จากนั้นนะฮะเราเชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ จะมีสัญญาณไฟขึ้นแบบนี้นะครับเป็นสีแดงค้างไว้นะครับ ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์ ติดแล้วนะครับแต่ยังไม่ทำงานจากนั้นนะครับเราก็ รอจนกว่าไฟแดงที่มันกระพริบอยู่แบบนี้นะครับให้เป็นไฟสีฟ้านะครับ เมื่อเป็นไฟสีฟ้าแบบนี้นะครับกระพริบแบบนี้แสดงว่าอินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับ อันนี้นะครับผมใช้กับกาน้ำร้อนตัวหนึ่งนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้มิเตอร์จะหมุนเร็วอยู่นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวมิเตอร์นะครับจะเป็นยังไงนะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับมิเตอร์จะหมุนช้าลงนะครับผม อันนี้ผมใช้กับกาน้ำร้อนตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับเพียงแค่เชื่อมต่ออุปกรณ์ไม่กี่ชิ้นนะครับก็สามารถประหยัด ค่าไฟภายในบ้านได้นะครับยุคนี้นะครับค่าไฟแพง ประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ สำหรับตัว Micro Inverter นะครับของ INFOSAT Clean Energy นะครับทั้ง2รุ่น600 วัตต์แล้วก็ 1,600 วัตต์นะครับหวังว่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับพี่ท่านไหนนะครับที่จะ ลดค่าไฟภายในบ้านนะครับ ส่วนถ้าพี่ท่านไหนมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ท้ายคลิปนะครับผม ส่วนเรื่อง แอปพลิเคชันนะครับวิธีการลงแอปพลิเคชันนะครับ ของตัว Micro Inverter นะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ถัดไปครับ สำหรับวันนี้นะครับผม Mr. Solar ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ